สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับที่ดินทำเลทองที่อยู่ใกล้ถนนข้าวหลามบางแสนกันนะครับ ที่ดินผืนนี้ไม่ว่าจะซื้อเพื่อเก็บเป็นทรัพย์สิน หรือวางแผนเพื่อทำโครงการในอนาคตก็สามารถทำกำไรได้ไม่ยากเลยนะครับสำหรับที่ดินผืนนี้มีขนาด 2 ไร่ 2 งาน 25 ตารางวา ตั้งอยู่ในตำบลห้วยกะปิ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีนะครับ ทำเลดีเดินทางสะดวกมากๆ ใกล้ทั้งบางแสน มอเตอร์เวย์ ห่างจากถนนข้าวหลามเพียง 1.2 กิโลเมตร อยู่ในเขตชุมชน ใกล้ตลาดและโรงเรียนด้วยนะครับ ขับรถแค่ 5 นาทีก็ถึงทะเลบางแสน สูดลมทะเล นั่งคาเฟ่ริมหาด หรือพาครอบครัวไปพักผ่อนในวันหยุดได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ที่ดินผืนนี้จะอยู่ในเขตผังเมืองสีส้มลายจุดรองรับการพัฒนาเมืองโดยตรง จะสร้างบ้านขายก็ได้ บ้านสวนก็ได้ จะทำโครงการฟาร์มเกษตรยุคใหม่ ผสมที่อยู่อาศัย หรือแบ่งล็อกขายก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ หรือถ้าคุณมองหาการลงทุนในระยะยาว ก็สามารถทำเป็นห้องแถวให้เช่า หอพักหรืออพาร์ตเมนต์ขนาดย่อมได้นะครับ ซึ่งในย่านนี้มีคนเช่าตลอดทั้งกลุ่มพนักงานโรงงาน คนทำงานในเมือง และครอบครัวขนาดเล็กนะครับ วันนี้ผมได้ทำตัวอย่างเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพเป็นไอเดียนะครับ สมมุติถ้าลงทุนทำห้องแถวให้เช่า 50 ห้อง ขนาดประมาณ 3.5 เมตรคูณ 12 เมตร มีที่จอดรถส่วนตัวหน้าห้องนะครับ ถนนภายในกว้างประมาณ 8 เมตร และถนนซอยกว้าง 6 เมตร ค่าก่อสร้างห้องแถว 50 ห้อง 42 ตารางเมตร เฉลี่ยตารางเมตรละประมาณ 7,500 บาทนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 15,750,000 บาทนะครับ ราคานี้เนี่ยรวมโครงสร้างงานระบบและที่จอดรถแล้วนะครับสำหรับที่ดินผืนนี้จะเสนอขายในราคา 16 ล้านเท่านั้นเองนะครับ ถมดินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำเพียงแค่ถนน ระบบสาธารณูปโภค รั้ว ทางเข้า และมิเตอร์น้ำไฟนะครับ ประเมินรวมจะอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านบาทนะครับสำหรับงบการตลาดค่าดำเนินการเผื่อความเสี่ยงไว้ประมาณ 10%ที่ 3 ล้านบาทนะครับ รวมต้นทุนทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ 36,750,000 บาทนะครับ จะทำรายได้จากการเช่าประมาณ 3,000 บาทต่อห้องนะครับ รวม 50 ห้องจะอยู่ที่ประมาณ 150,000 บาทต่อเดือน รายได้ต่อปีจะอยู่ที่ประมาณ 1,800,000 บาทนะครับ ถ้าคำนวณในอัตราเช่าที่ 90%จะได้รายได้สุทธิประมาณ 1,620,000 บาทต่อปีนะครับ ผลตอบแทนจะอยู่ที่ประมาณ 4.4%ต่อปีนะครับ และถ้าหากขึ้นค่าเช่า 5%ทุกๆ 3 ปีนะครับ หรือมีรายได้เสริมจากการขายน้ำ บริการซักผ้า หรืออินเทอร์เน็ต จะเพิ่มรายได้สุทธิรวมไปถึงประมาณ 10-15% ฉะนั้นผลตอบแทนที่คุณจะได้รับจะประมาณการอยู่ที่ 5.5-6.5% ต่อปีนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นหากถือครองเกิน 10 ปี มูลค่าทรัพย์สินที่ดินและอาคารอาจเพิ่มขึ้น 30-50%กำไรจาก Capital Gain นะครับ เราจะสามารถสร้างรายได้ต่อเดือน และกำไรระยะยาวได้อย่างแน่นอนนะครับ ทำเลนี้อยู่ไม่ไกลจากชุมชน ไม่ไกลจากบางแสน มีความต้องการเช่าอยู่ตลอด สามารถแบ่งพัฒนาเป็นเฟสได้ เริ่มที่ 30 ห้องก่อน แล้วค่อยๆ ขยายที่หลังจนเต็มพื้นที่นะครับ ซึ่งถ้าคุณกำลังมองหาการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ มีทรัพย์สินชัดเจน และทำรายได้ได้อย่างต่อเนื่อง หรือต้องการทรัพย์ที่มูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในเขตพัฒนาเมือง ที่ดินแปลงนี้เหมาะเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ ที่ดินผืนนี้เข้าออกได้ง่ายมากๆนะครับ ถึงแม้ถนนทางเข้าจะกว้างเพียง 4 เมตร แต่ยาวเพียง 100 เมตรเท่านั้นเองนะครับ เดินสายไฟเข้าได้ง่าย ระบบประปารองรับ ปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นโครงการหมู่บ้านใหญ่ๆ หลายที่ ที่มีถนนทางเข้าเพียง 4-6 เมตร แต่มีต้นไม้ที่ร่มรื่น และให้ความรู้สึกปลอดภัย และมีความพรีเมียมขึ้นด้วยนะครับ เพียงจัดถนนภายในโครงการให้สวย ก็เปลี่ยนโฉมได้ทันทีเลยนะครับ บรรยากาศรอบๆ เงียบสงบ ไม่แออัด ไม่พลุกพล่านนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไกลจากชุมชน มีทั้งห้าง ตลาด และสิ่งอำนวยความสะดวกหลักๆ เรียกได้ว่าอยู่เองก็ได้ทำธุรกิจก็ดี ลงทุนก็มีอนาคตนะครับ และทั้งหมดนี้เราขายเพียง 16 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าคุณมองการไกลต้องการมีทรัพย์สินที่สามารถสร้างรายได้ให้คุณในระยะยาว ที่ดินผืนนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของอนาคตที่มั่นคงสำหรับคุณและครอบครัวนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือนัดชมสถานที่จริง ได้ทางเบอร์โทร และ Line ID ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ ฝากติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เราจะมีทรัพย์ดีๆ แบบนี้อีกเยอะ และจะทยอยลงคลิปให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ